ดฟ้า ใส่ทามกวง แห่งสองใส ใส่ความงามเอ้ย โอ้ยนอโอ้ยนอ โอ้ย โอ้ยละนาม แล้วกราบนมัสการพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระทุกลูกผู้เป็นสงฆ์ผู้ดำรงธรรมะสืบพระศาสดาเอาไว้ ให้เห็นสีเหลืองเหลื่อมเทียมเมค่าใส่ซองพี่น้องเอ๋ยสีเหลืองทองส่องแจ้งเฮาแง งแล้วได้อิ่มตาสีเหลืองเหลืองนี่น่าหากบ่แม่นแนวใด นี่คือสีของท่องชัยแห่งสัพพัญญูเจ้าผู้ที่พาเฮาขามนิลพานวิมานมากนักปราชญ์ไปเส้นนี้แต่นานลำกว่าสิถึงลูกขอยอมือขึ้นเหนือหัวยังกะม่อม กราบจอมธรรมสัพพัญญูผู้เลิศลำนำน้อมกราบธุลีผู้ขากราบแผ่นฟ้าก้มใส่แม่ธรณีผงธุลีฟ้าละอ่องห้องไว้ กราบจอมไต่เหนือเก้านำเอามาบรรยายต่อเพราะได้เป็นบอนหูสีไข่ของดอกปองใส มือนี้ได้สิเลิกแม่นนอยามดีวันมหามงคลรอรวมจิตใจตั้งคุณผู้ฟังในวันนี้เศร้านี้ก่อนพวกน้องพี่พุทธศาสนิกชนศาสตร์เสื่อมาโฮมตุ่มแม่นดังกันผู้พ้นมาแต่กำเมืองใหญ่ นครหลวงมาจากกรุงเทพกทมทินไกลกันเยินเพิ่นยังเดินทางขวงขันผู้ผาสานบอนตันปองฮอดยอดผู้กิ้วบานพี่น้องแม่นไกลไกลกระดวนมาละแล้ว พวกพี่น้องบ้านโน้นค่ำของเฮานี่นาบ่ได้นิ่งอยู่ได้ แนวใส่ใจสู้สับกระจองดึงแม่น้ำอยู่พากันมาห่มกันสร้างผู้กิ้วของเฮาเป็นลานทำบอนสร้างก่อพาคุณแม่พาคุณพ่อญาติพี่น้องทั้งกำพี่ทำสร้างกระแต่งบุญเพิ่นสร้างบุญคุณให้นำปัจจัยอันยิ่งใหญ่สลาทุนอาสับไว้ใส่เลื่อมแม่นก่อแปงพระพุทธรูปหินทรายบอกสัดแจ้งปางนั่งสมาธิมีธรรมจักเวียนบนเหนือเสียนแม่นไผไผมองดูกางามเทมองเห็นแลดูหน้าพระประธานสังงา มของ เบิ่งพระแก้วมรกตเด้อพี่น้องใสห้องเหลื่อมเป็นของงาม นี่ละเนาะบอนสิเป็นแนวพาพี่น้องได้ขามหน้าว่าได้มุมฟัง อย่าห่วงหลัง อย่าห่วงหน้าพากันเฝ้าแม่เล็งพายมันสีใสเกินแก่อย่าเที่ยวแว่พักผ่อนอย่าหลงลืมบ้านบอนในคำสอนองค์พระเจ้าที่เฮาไหวอยู่สวนบอนนี่ล่ะพี่น้องเอ๋ยบอนสิเป็นทุนคำพาเฮาไปพบใหม่ สาธุเด้อเทพไว้ใส่แส สองกึกกองห่วมหมู่เฮานี่ล่ะเนาะพี่น้องเอิ้นว่า